แบบจุกๆ ครับ โอ้ ปีนี้ใครได้กินแล้วบ้าง ไข่มดแดง มากินเมี่ยงไข่มดแดงกับผักสดๆ รอบสวนกันครับ เมี่ยงไข่มดแดงกับใบขนุนอ่อนสดๆ มาเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้ได้ไข่มดแดง อาหารชั้นสูง โอ้โห คำใหญ่มาก กินดีๆ กินดีๆ โอ้โห ผู้การล่อคำใหญ่เลย มาเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเอาใบขนุนห่อเลย นี่ ใครเคยกินบ้างครับ เมี่ยงไข่มดแดง มา เอาสมุนไพรก่อน มะนาว ตะไคร้ กระเทียม หอม หมากพริก นี่ ชิ้นใหญ่ๆ เลย มะเขือเครือ อุ้ย ไม่ทันกินแล้ววันนี้ มา วัตถุดิบหลักของเราไข่มดแดงแบบจุกๆ เพื่อนๆ โอ้ หนึ่งช้อนเลย ว้า โอ้ มาเด้อเพื่อนๆ กวบ อื้อหือ อื้อหือ มัน เปรี้ยว เผ็ด หวานไข่มดแดง เข้ากันมาก เมี่ยงไข่มดแดงกับผักอีเลิศ มา อื้อหือ ผู้การเอาผักบ้างไหม นี่ ผักอีเลิศแบบสดๆ นี่เลย เด็ดมา โอ้ อื้อหือ กระเทียม ใส่กระเทียมก่อนเลย กระเทียม มะนาว พริกค่อยกลับ ตะไคร้ หัวหอม หัวหอมค่อยกลับแล้วกันเพื่อน มา อื้อหือ แบบจุกๆ ครับ โอ้ ปีนี้ใครได้กินแล้วบ้าง ไข่มดแดง คอมเมนต์บอกหน่อย ของชอบของใครหลายคน คอมเมนต์บอกหน่อยครับ ใครที่ชอบเหมือนกับผม หอม เมี่ยงไข่มดแดงกับใบมะละกอ เอา วางก่อน เด็ดเลย ใบมะละกอสดๆ เลย เอาแบบสดๆ นะ อันนี้ไม่ต้องเผาไฟ โอ้ เปรี้ยวจี๊ด มาใกล้ๆ แซ่บๆ แอม หมากพริก เขียวๆ เอ๊ะ เราลืมใส่อะไร เมื่อกี้ลืม ลืมนี่ <laughs> อื้อหือ ผู้การของโปรดเลยใช่ไหมเนี่ย มา จุกๆ ไข่มดแดงนี่เรารวนมาแล้วนะครับ แบบสุกมาแล้ว นี่ ใส่น้ำปลาใส่อะไรมาแล้ว มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ โอ้ เข้ากันมาก เมี่ยงไข่มดแดงกับใบมะม่วงอ่อน เอ้า ผู้การจัดเลยครับ เอาไหม ใบมะม่วงอ่อนหน่อยไหม อันนี้ผมขอนี่เลย มันใบน้อย หยวมเลยละกัน <laughs> กระเทียม หอม <laughs> หมักพริก ตะไคร้ เต็มเครื่อง
เต็มเครื่อง